นี่เราจะทำเมนูข้าวผัดปลาเค็มนะคะ
ปลาเค็มผู้จะแล
โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะเติมน้ำมันลงไปในกระทะ ตามด้วยกระเทียม
พอเจียวหอมก็พอนะคะ
เจียวพอหอมๆนะคะ
เอ่อให้หอมหอมนะคะ ตุ้ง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 
ที่สำคัญคือต้องอารมณ์ดีด้วยนะคะ
<laughs> เขาบอกว่าร้องเพลงให้ได้ผัวแก่
แก่อยู่แล้ว ผัวแก่น่ะดี
ข้าวผัดปลาเค็มไม่ต้องใส่ไข่นะคะ เพราะว่าถ้าไข่มันเดี๋ยว
มันไม่เข้ากันใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เอาข้าวลงไปเลยนะคะ ข้าวผัดปลาเค็มนี้ไม่ต้องใส่ไข่ค่ะ เอาละ
ถ้าอยากใส่ก็โอเคนะคะ
ข้าว
อันนี้ทำสูตรหนึ่งจานนะคะ
ค่ะ ทำสูตรหนึ่ง
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ให้ไว้ใส่ข้าวผัดอ่ะที่
อืม
ค่ะ ผัดข้าวกับกระเทียมนะคะ ให้ข้าวมันแตกแตก
แค่สะกิดนะคะ อย่าบี้นะคะ
สะกิดนะคะ ถ้าบี้มันจะ
อืม
ละเอียดไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะหลายคนเวลาไปสอนแล้วเขา เขาคิดว่าบี้แล้วเขากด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 
ข้าวมันจะแรง ข้าวติด
อ๋อ อันนี้คือแค่สะกิดข้าวนะ
ให้มันแตก
สะกิดแบบมีวัฒนธรรม
โอเค
งดใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ เพราะว่าปลาเค็มเค็มแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ อ๋อ
ตัดหวานนิดนึง
ปลาเค็มที่ยายไม่เค็ม
ไม่ไม่มันมีรสชาติของตัวมัน
อ่าค่ะ
เราใส่ซีอิ๊วขาวเราก็ใส่นิดเดียว ฝนฝน
อืม
ถ้าเราผัดข้าวผัดธรรมดาสีมันจะสวยเพราะไข่
อื
แต่อันนี้เราปลาเค็มเราต้องโชว์สีของปลาเค็มไม่ใช่โชว์สีของไข่
ม โอเค อันนี้เป็นทางการทำข้าวผัดปลาเค็ม ที่ไฮบาย ใช้ปลาเค็มพรุจาแร เป็นการอินทรีย์นะคะ
พยายามไม่ให้ปลาแตกนะคะ เพราะว่าจะให้มันสวยๆค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ก็ต้องให้มันเป็นชิ้นหน่อยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ออกรสชา
อ
ติ
ืม
กลิ่นหอมจะรุง
มีอ่า พริกขี้หนูแดงๆลงไปนิดนึงนะ อืมหอมขึ้นมาแล้วค่ะ
จัดจาน พนักงานจัดจา
ที่สำคัญคือต้องปลาเค็มที่อร่อยนะคะที่จะทำข้าวผัด
น ต้องของผู้เจริญนะคะ
เท่านั้น <laughs>
ใส่ความหอมไปหน่อยก็ได้ค่ะ
ไอ้เราใช้ใบอะไรคะ
กะเพราค่ะ
ใบกะเพรานิดหนึ่งนะคะ
สีสวยขึ้นมานะคะ
อือหือ
ปิดไฟแล้วนะคะแต่คนให้มันเข้ากัน
ค่ะ
โอ้ยขอโทษค่ะถ้าไม่ใช้ถ้าไม่ใช้น้ำมันหอยก็ใช้ ปลาผัดตั้งแต่ตอนแรกก็ได้นะคะข้าวให้มันเข้าข้าว
อ่าค่ะ
เชิญค่ะ อืม
ว้าว
อืม นี่นะคะ อืมใส่หอมแดงดีว่ากระเทียมดีเนาะ
นี่อยู่ใน อยู่ อยู่ในขั้นตอนของการจัดจานนะคะ มีปลาเค็มหนึ่งชิ้น แล้วก็ แก้มด้วยพริกขี้หนู
นะคะ ใครชอบกระชายใส่กระชายใครชอบขิงใส่ขิงนะคะกระเทียมลดคอเลสเตอรอลค่ะ
โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ไม่จะเรียบร้อยได้ไงคะมาปักใต้ต้องมีผักหน่อฮะ
อ๋อผักเหนาะค่ะผักเหนาะ
ค่ะ
ตกเออ
ผักเหนาะหรือผักแก้มนะคะฝนตกอีกแล้วนะคะ
ไปเก็บผ้าเก็บผ้า
โอ้
เก็บหรือยังค่ะ
ให้ถึงวิ่งและไปเก็บผ้า
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณเชฟติ๊กนะคะ
สวยงามตระการตา
อือหือ